ออกมาเจอกันลาออกมาพบ
นี่คือรายการโลกใบใหม่ครับรายการสารคดีท่องเที่ยวผมอิฐสร้อยทองเป็นผู้ดำเนินรายการครับสภาคุณผู้ชมครับเดินทางไปทั่วไทยทั่วโลกค้นหาพิกัดท่องเที่ยวที่บอกเลยครับว่าจะทำให้คุณรู้สึกชอบและมีแรงบันดาลใจอยากออกมาเดินทางครับในสัปดาห์นี้ผมจะพาคุณผู้ชมครับออกมาเดินทางมาผจญภัยกันที่เชียงใหม่ครับครบสูตรของเราครับกินเที่ยวเลี้ยวเข้าที่นอนฮะ
ลาคุณจะรู้
เริ่มต้นจากการกินชาบูชาบูที่เชียงใหม่กับร้านแรกร้านเจ้าแรกของภาคเหนือครับแล้วก็มีกิจกรรมแบบนี้ครับ extreme มากมายเลยครับครบสูตร
มีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอ
พบกับรายการโลกใบใหม่ได้ทุกวันเสาร์บ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นหนึ่งชั่วโมงเต็มครับได้ทางช่อง Now ยี่สิบหก ชีวิตดีได้ไม่ต้องรอครับพบกันนะครับ
มีความทรงจำที่จะรอให้คุณเจอด้วยตัวเอง